จะตัวท็อปหรือตัวธรรมดา ขันเฮาบ่ผ่อน ไฟแนนซ์เขาก็มายึดคือเก่า แต่ขันเฮาผ่อน จ้างเขาก็บ่มายึดเฮาแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
บ่มีดอกว่ามึงผ่อนตุงผ่อนตรงเขาจะไปนำยึดบ่มีมีแต่เจ้าบ่ผ่อนนั่นแหละเขาถึงจะไปนำยึด
อืมบ่มี แม่นครับอ้าย
แม่นบ่
แม่นครับ
แต่แต่เฮ็ดจังใดเวลาเฮาผ่อนบ่ไหวเฮาก็ต้องเจรจาขอประนอมหนี้ครับสำหรับผู้ที่บ่ไหว นะ ไฟแนนซ์เขาบ่อยากยึดเฮาดอกแม่นบ่เออเขาปล่อยสินเชื่อให้เราให้เฮาแล้วนะเฮาเป็นหนี้เฮาก็ต้องเจรจาบ่แม่นว่าหลบหน้าหลบตานะคันเฮาเป็นหนี้อยู่อ่าอยู่หมื่นนึงแม่นบ่
ครับแม่นครับ ครับ
บ่ไหวอีหลีหมื่นนึงนี่ขอเจรจาก็ไปเจรจาเขาว่าขอปรับโครงสร้างได้บ่ เจ็ดพัน แปดพัน ก็ว่าไป
อืม
บ่แม่นหลบหน้าเขาหลบหน้าบ่รับสองบ่รับสายเขานำยึดเจ้าแน่นอน
อืม
คันบ่ไหวก็บอกเขาตรงๆเพราะว่าหยังครับ
เพราะหยังครับอ้าย
ธนาคารน่ะเขาบ่ได้อยากมายึดรถเจ้าดอก เขาอยากจะได้ดอกเบี้ยที่เจ้าผ่อนอยู่ เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เออเพราะว่ายึดออกไปเขาก็ขายทอดตลาดเขาก็เขาก็จะได้ถูก มันก็จะขาดทุน นะเขาก็ต้องพูดคุยเจรจากันเพื่อขอประนอมหนี้คันบ่ไหวคันบ่ไหวก็พูดคุยกันคันมาสุดทางอย่างนี้ก็ปล่อยยึด แต่ว่าก่อนที่จะปล่อยก็คุยกันก่อนเจรจากันก่อนว่าสามารถเขาจะเขาจะไปต่อบ่เขาจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้บ่
อืม
เขาจะสามารถให้มันเบากว่านี้ได้บ่ก็พูดคุยกันได้ ไอ้เสียมเห็นหลายคนว่าบ่คุยเลย นะวางสายนะหรือว่าบล็อกเบอร์เขาไปเลยติดต่อบ่ได้ นะ แล้วก็ปล่อยยึดแล้วเรามาถามออกไหมอีกบัดนี้
อืม
มันก็ออกบ่ได้
แม่นครับ
เออแทนที่จะขอประนอมนี้เออแทนที่จะพูดคุยกันเป็นบ่
แม่นครับอ้าย
อ่าพาเบิ่ง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ตัวนี้ตัวท็อปเด้อ
ครับ
นะตัวท็อปหรือตัวธรรมดา คันเฮาบ่ผ่อนบ่ต่างกันครับเขายึดคือเก่า
ยึดคือเก่า
นะไปเบิ่งรถคันนี้เลยตัวท็อป Z เด้อตัว Z นะตัวยกสูงมันจะมี แซด พี แต่คันตัวเตี้ยมันจะมีตัวท็อปสุดคือตัว Z
ครับ
เกียร์หก speed ไม่หมื่นกว่าโล ไฟแนนซ์เขาบ่ได้เบิ่งดอกครับออกตัวท็อปหรือตัวธรรมดา
อืม
คันเฮาบ่ผ่อนเขาก็ยึดปึ๊ดคือเก่าเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเฮา เฮาสำรองเงินไว้ จะซื้อรถได้ฟรีดาวก็จริงแต่ว่าอยากให้พี่น้องไปตลอดรอดฟังทุกคน นะไอ้เสมใส่ทฤษฎีนี่เลยคันเจ้าซื้อรถคันนึงเนี่ยฟรีดาวมา
อืม
ผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นเจ้าต้องมีเก็บเงินเงินเก็บประมาณสามหมื่น
อืม
เพราะอย่างครับ
เพราะหยังครับอ้าย
เวลาสด
อืม
เวลาสดเงินสามหมื่นเขาจะได้มาสำรองได้ บ่แม่นว่าไป อ่าไปตายอดาบนาเดือนส้นเดือน เจ้าเฮ็ดงานโดยที่ว่าบ่มีกำลังใจ เจ้าเฮ็ดงานโดยที่ว่า หดหูใจ อยากได้อยากกินหยังก็บ่ได้กินอยากหยังก็บ่ได้หยังพ่อแม่อยากได้หยังก็ บ่มีปัญญาซื้อให้เขาเพราะว่าเอาเงินไปผ่อนรถเบิด เจ้าต้องสำรองเงินไปประมาณสามเดือน เพื่อเจ้าตกงาน เพื่อเจ้าเป็นไข้เพื่อเจ้าเกิดอุบัติเหตุ เพื่อเจ้าออกลูก เพื่อแม่เจ้าเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย เงินเขาต้องสำรองเอาไว้ แม่นปะ
แม่นครับอ้าย
เออ ต้องสำรองเอาไว้ เรื่องฟรีดาวอ่ะฟรีดาวเนี่ยเบิร์นั่นแหละ แต่อยากให้พี่น้องสำรองเงินไว้จากสามเดือน ค่างวดสามเดือน สำรองไว้เลย ไอ้รถอะอย่าเฝ้าไปแต่งหลายอย่าเฝ้าไปใส่แม็กอย่าเฝ้าไปใส่ฝากระโปรงอย่าเฝ้าไปรีแม็ปอย่าให้เพชรนั่นเฮ็ดนี่ขันเจ้ามีเงินสำรองแล้ว เอาไปแต่งได้บ่แม่นว่าเฮ้ยได้รถมาแล้วฟรีดาว เงินผ่อนแหละเอาไปก่อน เดี๋ยวเบิกเงินเถ้าแก่ก่อนเว้ยจะเอาไปทำอะไร
อืม
เอาไปรีแมปเอาไปแต่ง เอาไปทำห้องเครื่อง เป็นความคิดที่ผิดครับ เป็นความคิดที่ผิดแล้ว เจ้าจะไปบ่ตลอดรอดฟังเข้าใจปะแต่ขันเจ้าทำมาหากิน
ครับ
มีเงินมีทองหลาย เงินเป็นเก็บเป็นแสนเป็นหาหมื่นแล้วเจ้าไปแต่งนั่นแต่งไปโลดบุ้ยผู้ใดว่า
อืม
แต่ขันเจ้าบ่ได้จ่ายค่างวดนี่ เป็นเรื่องแน่นอน ไฟแนนซ์เขายึดแน่นอน
ครับ ยึดแท้
เพราะฉะนั้นนะอยากให้พี่น้องใส่ทฤษฎีนี่ ให้สำรองเงินค่างวดไปสามเดือน
ครับ
ในกระเป๋าเจ้าของนี่
ข่อยสำรองไว้หกเดือนพุ่นเด้
เออ
จ่ายล่วงเกินไว้หกเดือนพุ่น
เออดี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 
เออ
นะ เพราะว่าไอ้เสมเคย
ครับ
นะ
เคยปล่อยรถยึด
บาง บอเคย <laughs> เคยขัดสนเรื่องการเงินนี่แหละ
โอ
เพราะเวลาเดือนนี้เขาเจ็บไข้ได้ป่วย
้ ครับ
เขาบ่รู้แล้วว่าอุปสรรค มันจะเดินทางมาหาเขามือใด
ครับ
มื้อนี้เขาอาจจะแลนสบายแข็งแรงนะเบิ่งอาจจะบ่เป็นหยังเมื่อเอิญอาจจะย่างไปเหยียบก้อนหิน
อืม
อาจจะย่างไปเหยียบน้ำ
ครับ
ขาหักขาแพง
อืม
นะเป็นนั่นเป็นนี่บ่สามารถเฮ็ดงานหาเงินได้นะบริษัทไล่เจ้าออกกระทันหัน
ครับ
หรือว่าเจ้าแข็งแรงอยู่บริษัท ยุบโตกระทันหัน เจ้าบ่มีรายได้เลย
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจครับ
เออเพราะฉะนั้นนะต้องซอยเหลือเจ้าของอย่าไปพึ่งน้ำบ่อนะมันจะตายอ่าเดิมหมดเลยรถไอเสียมาห้องก็ต้องรีวิวหรอกเนาะ
อืม
เพราะว่ามันงามอยู่แล้ว
บ่ส่วนมากบ่เคยได้
<laughs>
บ่เคยได้เบิ่งอยู่แล้ว
เอ้าเป็นหยัง คือว่าจังสั้น
เจ้าบ่เคยพาเบิ่งอยู่แล้ว
<laughs> คือว่าจังสั้น
สตาร์ทรถโกโก้ซื่อๆ เออ แต่รถข่อยก็บ่เคยได้ฟังเสียงเครื่องจักเทื่อหรอกครับ
เอ้าคือว่าจังสั้น
เออ
ก็เบิ้งทุกมื้อนี้บ่ได้เบิ้งรถบ่
บ่เคยได้เบิ่งเลยครับ
<laughs> เอาเบิ้งหยังล่ะ
เบิ่งแต่เจ้านี่แหละครับ เออ
<laughs> เอานะทันยาให้รอดใส่ทฤษฎีใส่สูตรไอ้เสมสำรองเงินสามเดือน
อืม
มีเงินในกระเป๋าสามเดือนนะไว้กระทันหันเวลาฉุกเฉินนะอ้าวฟรีดาวผ่อนหนึ่งหมื่นนะแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงส่งฟรีฮอดหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว